บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพที่ชื่อว่า Colossal เพิ่งประกาศเรื่องที่น่าตกใจ พวกเขาบอกว่าได้นำไดร์วูล์ฟกลับมาจากการสูญพันธุ์ พวกเขาทำได้จริงเหรอ สิ่งที่พวกเขาทำนั้นแปลกกว่ามาก และอาจสำคัญกว่าด้วย ทีมของพวกเขาเพิ่งสร้างนักล่าสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ไม่ใช่โคลนนิ่งหรือฟื้นคืนชีพ แต่เป็นสายพันธุ์ใหม่ ลูกสัตว์น่ารักเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาจากหมาป่า ที่ผ่านการตัดต่อยีนเต็มไปด้วย ดี เอ็น เอ โบราณ และเกิดมาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพที่ล้ำสมัย เดี๋ยวนะ สัตว์ในจูราสสิกพาร์คกำลังมาเยือนเราเหรอ มาดูกัน ไดร์วูล์ฟเป็นสัตว์นักล่าที่มีกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ ซึ่งเตร็ดเตร่ไปทั่วทวีปอเมริกาเหนือเมื่อหลายพันปีก่อน คนส่วนใหญ่คิดว่าพวกมันเป็นแค่หมาป่าสีเทาตัวใหญ่ แต่อย่าหลงเชื่อรูปลักษณ์ภายนอกหรือชื่อของมัน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีการศึกษาวิจัยที่สำคัญชิ้นหนึ่ง ทีมนักวิจัยและสถาบันสำคัญสำคัญ ได้ศึกษา ดี เอ็น เอ ของหมาป่าไดร์วูล์ฟจริงๆ และค้นพบสิ่งที่น่าตกใจ นั่นคือพวกมันไม่ได้เป็นแค่หมาป่าสีเทาตัวใหญ่เท่านั้น ไม่ใกล้เคียงเลย พวกมันไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เมื่อพิจารณาทางพันธุกรรม ไดร์วูล์ฟแยกออกจากหมาป่าประมาณ หก ล้านปีที่แล้ว เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น มนุษย์และซิมแปนซีแยกออกจากกันประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านปีที่แล้ว ดังนั้นไดร์วูล์ฟและหมาป่าสีเทาจึงมีความแตกต่างกันพอๆกับที่เราแตกต่างจากซิมแปนซี พวกมันดูคล้ายกัน เพราะสิ่งที่เรียกว่าวิวัฒนาการเบนเข้า ซึ่งก็คือเมื่อสิ่งมีชีวิตสองสายพันธุ์วิวัฒนาการลักษณะที่คล้ายกัน เพราะพวกมันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คล้ายกัน ลองนึกถึงฉลามและโลมา ทั้งคู่มีรูปร่างเพรียว ทั้งคู่เป็นนักล่า ทั้งคู่เป็นนักล่าในท้องทะเล แต่เป็นสัตว์คนละชนิดกัน และโลมาก็น่ารักกว่ามาก ดังนั้นคอลอสโซจึงกล่าวว่าพวกเขาฟื้นคืนชีพสัตว์ชนิดนี้ ซึ่งเป็นการกล่าวอ้างที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญ แต่นั่นไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ในความเป็นจริง พวกเขาดัดแปลงพันธุกรรมหมาป่าสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา มันไม่ใช่ไดร์วูฟ มันไม่ใช่สายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จักด้วยซ้ำ มันเป็นสัตว์พันธุ์สังเคราะห์ที่ไม่เคยมีมาก่อน และนี่เป็นเรื่องใหญ่ ทั้งน่าเหลือเชื่อและน่ากลัว บริษัทได้นำหมาป่าสีเทามาดัดแปลงยีน โดยผสมกับ ดี เอ็น เอ ของหมาป่าไดร์วูฟที่พบ ซึ่งถือว่าค่อนข้างน่าประหลาดใจ เพราะอย่างที่พูดไป สัตว์ทั้งสองตัวนี้ไม่ใช่ญาติกันจริงๆ แต่เป็นคนละสายพันธุ์กันโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามบริษัทคอลอสโซไม่ได้สนใจเรื่องนั้น พวกเขาบอกว่าหมาป่าสีเทาเป็นญาติที่ใกล้เคียงที่สุดของไดร์วูฟ และข้อมูลก็พิสูจน์ได้ แต่ข้อมูลอะไรล่ะ พวกเขาไม่ได้โชว์ข้อมูลให้เห็นเลย มันเป็นแค่การกล่าวอ้างเท่านั้น ทำไมพวกเขาถึงเรียกสัตว์ชนิดนี้ว่าไดร์วูฟ พวกเขาบอกว่าลูกของมันใกล้เคียงไดร์วูฟมากพอ และอาจทำหน้าที่เดียวกันในระบบนิเวศได้ พูดง่ายๆก็คือ ถ้ามันทำตัวเหมือนไดร์วูฟ เดินเหมือนไดร์วูฟ และล่าเหยื่อเหมือนไดร์วูฟ นั่นเรียกว่าไม่เหมือนเหรอ ก็ฟังดูเหมือนอยู่นะ เอาละถ้าพูดกันตามตรงก็ไม่เชิงหรอก ในทางชีววิทยา พันธุกรรมและวิวัฒนาการ นี่เป็นหมาป่าสีเทาที่ดัดแปลงมา และมันดีหรือแย่ยังไง มาดูกัน ข้อดีก็คือการวิจัยในลักษณะนี้อาจช่วยเราฟื้นฟูนิเวศวิทยา และระบบนิเวศของโลกได้ ทีมงานคอลอสโซและทีมที่คล้ายคลึงกันกำลังพยายามพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถนำไปใช้ ในกรณีที่สำคัญเป็นพิเศษ เราไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งนี้ในชีวิตประจำวัน แต่สายพันธุ์ต่างๆกำลังหายไปอย่างเงียบๆและต่อเนื่อง นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าขณะนี้มีสายพันธุ์มากกว่าล้านสายพันธุ์ที่ตกอยู่ในความเสี่ยง เมื่อระบบนิเวศสูญเสียสายพันธุ์ต่างๆไป โดยเฉพาะมาจากการกระทำของมนุษย์ มันก็เหมือนกับการดึงบล็อกออกจากหอคอยเจงก้า หากมีบล็อกหายไปมากเกินไป มันก็จะไม่มั่นคง แต่คอลอสโซเชื่อว่าหากเราไม่สามารถนำบล็อกที่เหมือนกันกลับมาได้ เราก็สามารถสร้างบล็อกที่พอดีกัน พอที่จะทำให้โครงสร้างมั่นคงขึ้นได้ อย่างเช่น พวกเขาได้ทำงานเกี่ยวกับโคลนลูกผสมระหว่างหมาป่าแดงและไคโอตี้ ซึ่งอาจช่วยสร้างประชากรใหม่ในระบบนิเวศของอเมริกา ซึ่งเคยมีหมาป่าแดงอาศัยอยู่ เครื่องมือทั้งหมดที่นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ประดิษฐ์ขึ้น อาจช่วยเรื่องสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในปัจจุบันได้ อีกอย่างหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆก็คือ นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานร่วมกับคอลอสโซค้นพบ ดี เอ็น เอ ของไดวูฟที่สามารถใช้งานได้จริง นั่นเพียงอย่างเดียวก็ถือเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่แล้ว เรามีฟอสซิลของไดวูฟพวกมันจำนวนมากมาจากบ่อน้ำมันดินลาเบรอา อย่าเอาเท้าจุ่มลงไปในนั้นล่ะ แต่ฟอสซิลเหล่านั้นแช่อยู่ในน้ำมันดิน ดังนั้น ดี เอ็น เอ ของพวกมันมักถูกทำลาย แต่ทีมงานสามารถค้นพบกระดูกของไดวูฟที่มีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปีได้ ตัวอย่างเหล่านี้ให้ข้อมูลที่เพียงพอสำหรับนักวิจัย ในการเริ่มสร้างจีโนมของไดวูฟซึ่งไม่ใช่แบบสมบูรณ์ แต่เป็นโครงร่างขั้นพื้นฐาน หากมองข้ามในส่วนของสายพันธุ์ใหม่ไป แต่ความสำเร็จนี้ก็ยังยิ่งใหญ่มาก เพราะช่วยเราศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับไดวูฟที่สูญพันธุ์ไปได้มากขึ้น ตอนนี้เราอาจได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้มากกว่าที่เราเคยรู้มาก่อนก็ได้ มันคือโบราณคดีโมเลกุลโดยแท้ ทั้งหมดนี้มันเยี่ยมมาก ผมเห็นด้วยนะ แน่นอนส่วนที่เป็นที่ถกเถียงกันคือเรื่องจูราสสิกพาร์ค เราไม่ได้แค่อนุรักษ์สายพันธุ์อีกต่อไป แต่เรากำลังเริ่มลองทำอะไรใหม่ๆกับพวกมันด้วย แน่นอนนี่ทำให้เกิดความกังวลมากมายทันที ทั้งคนทั่วไปและนักวิทยาศาสตร์ ต่างก็ถกเถียงกันอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ และแสดงความสงสัยออกมาเป็นจำนวนมาก ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบนิเวศจริงนั้น ซับซ้อนกว่าชิ้นส่วนเจงก้ามาก ระบบนิเวศเต็มไปด้วยชิ้นส่วนที่ขยับได้หลายล้านอย่าง ซึ่งแต่ละอย่างจะปรับตัวเข้าหากันตลอดเวลา ดังนั้นหากคุณนำหมาป่าสายพันธุ์ใหม่มาอยู่ในระบบนิเวศตอนนี้ มันจะไม่ตอบสนองเหมือนกับไดวูฟในสมัยก่อนแน่ๆ กาลเวลาเปลี่ยนไป ระบบนิเวศก็เปลี่ยน การสูญพันธุ์เกิดขึ้น ธรรมชาติปรับตัว และการนำลูกหมาป่าเหล่านี้กลับคืนสู่ธรรมชาติในตอนนี้ อาจสร้างความไม่มั่นคงยิ่งขึ้น นั่นคือเหตุผลที่หมาป่าสายพันธุ์ใหม่เหล่านี้ไม่ได้ถูกปล่อยสู่ธรรมชาติ พวกมันจะไม่ล่าควายป่าหรือเดินเตร่ในทุ่งหญ้าโบราณอีกต่อไป โลกแบบนั้นหายไปนานแล้ว เหยื่อของพวกมันหายไป ระบบนิเวศของพวกมันก็หายไปเช่นกัน พวกมันจะยังคงอยู่ในห้องทดลองเพื่อดำรงชีวิตต่อไป แต่หากวันหนึ่งเราเริ่มนำสัตว์ของเราเข้าสู่ระบบนิเวศ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อระบบนิเวศเริ่มพึ่งพาสายพันธุ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อความอยู่รอด มันเป็นอย่างที่ผมมักพูดเสมอ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาแต่พึ่งวิทยาศาสตร์ในการแก้ไขเรื่องต่างๆ หากมนุษย์ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม หากคุณเปลี่ยนมันไม่ได้ วิทยาศาสตร์ก็อาจช่วยได้เพียงแค่ชั่วครู่ และมันไม่ใช่ทางออก อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่ยากและสำคัญ ตอนนี้เราอาจหายใจด้วยความโล่งใจ ที่อย่างน้อยก็ไม่มีใครนำไดโนเสาร์กลับมา เย้ ดี เอ็น เอ ไม่สามารถอยู่รอดได้นานกว่าหนึ่งล้านห้าแสนปี และตอนนี้ฟอสซิลไดโนเสาร์ก็เป็นหิน ไม่ใช่เซลล์ คุณไม่สามารถโคลนจากหินได้ แล้วสัตว์ที่หายไปเมื่อไม่นานมานี้ล่ะ สิ่งมีชีวิตที่เคยมีชีวิตอยู่ในยุคน้ำแข็ง หรือแม้กระทั่งเมื่อศตวรรษที่แล้ว อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดคือแมมมอธขนยาว ยักษ์ใหญ่ขนยาวเหล่านี้เคยอยู่บริเวณทุ่งทุนดราทางตอนเหนือ เปลี่ยนแปลงธรรมชาติด้วยการโค่นต้นไม้ ทำให้หิมะราบเรียบ และทำให้ดินมีสารอาหาร การหายไปของพวกมันทำให้ทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ กลายเป็นหนองบึงที่มีมอสปกคลุม และกักเก็บคาร์บอน ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ต้องการนำ ดี เอ็น เอ ของแมมมอธที่เก็บรักษาไว้จากซากแช่แข็ง มาเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของช้าง ระบุความแตกต่างที่สำคัญ และสร้างลูกผสมใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกับที่เราทำกับลูกไดวูฟรุ่นใหม่ มันจะเป็นแมมมอธช้างที่มีขนยาว ทนต่อความหนาวเย็น ย่างกรายไปบนทุ่งทุนดราประมาณนั้น พวกมันจะมีความใกล้เคียงเพียงพอที่จะเติมเต็มช่องว่างทางระบบนิเวศ ที่แมมมอธเคยมีในอดีต นอกจากนี้ยังมีนกพิราบนักเดินทาง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นนกที่พบมากที่สุดในอเมริกาเหนือ โดยพวกมันมีฝูงใหญ่มากจนบดบังแสงอาทิตย์ได้ แต่เราได้ล่ามันจนสูญพันธุ์ในช่วงต้นศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มาธานกพิราบสายพันธุ์นี้ตัวสุดท้าย เสียชีวิตในสวนสัตว์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ แต่เรามี ดี เอ็น เอ ของมันที่เก็บรักษาไว้ในตัวอย่างพิพิธภัณฑ์ และวันนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังสร้างนกที่มีชีวิตขึ้นมาใหม่ ซึ่งมีพฤติกรรมเหมือนนกพิราบนักเดินทาง โดยใช้ เอ ไอ และจีโนมิกส์ นกเหล่านี้สามารถช่วยฟื้นฟูป่า ขยายพันธุ์พืช และฟื้นฟูท้องฟ้าที่สูญหายไปบางส่วนได้ และสุดท้ายคือเสือแทสเมเนียน สัตว์เหมือนหมาป่าที่มีกระเป๋าหน้าท้องและมีลาย ซึ่งครั้งหนึ่งเคยอาศัยอยู่ในออสเตรเลีย และถูกล่าจนสูญพันธุ์ในศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ ดี เอ็น เอ ของมันมีอยู่เยอะ พิพิธภัณฑ์มีหนังไทลาซีน ฟอสซิล และแม้แต่ลูกของมันที่เก็บรักษาไว้ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์หลักที่คอยรักษาเสถียรภาพ เป็นนักล่าที่ช่วยรักษาระบบนิเวศให้คงอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการฟื้นฟูสายพันธุ์นี้ด้วย แนวคิดก็คือการฟื้นฟูสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ การจัดลำดับพันธุกรรม และเครื่องมือด้านเทคโนโลยีชีวภาพที่เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ทั้งหมดนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังมาก มิเช่นนั้นสายพันธุ์เหล่านี้อาจสร้างความไม่มั่นคง ให้กับสิ่งแวดล้อมแทนที่จะช่วยมัน ด้านดีก็คือ แม้ว่าเราจะไม่สามารถนำแมมมอธกลับมาได้ แต่การวิจัยครั้งนี้ได้ช่วยชีวิตสัตว์ไว้แล้ว อย่างเช่นแรดขาวเหนือ ซึ่งเหลืออยู่เพียง ห้า ตัว และมีตัวผู้เพียงตัวเดียว การสูญพันธุ์นั้นแทบจะถูกกำหนดไว้ในอนาคตแล้ว นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามสร้างประชากรขึ้นมาใหม่ ด้วยการใช้เซลล์ที่เก็บรักษาไว้ และเทคนิคการโคลนนิ่ง ไม่ว่าจะกรณีใด ดูเหมือนว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของชีววิทยา และการค้นพบครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาที่กินเวลานานหลายศตวรรษ